เย้ถึงสนามบินแล้วนะคะ มาเลือกไวน์แล้วนะคะ เช็คอินเสร็จแล้ว ได้มา1ขวดค่ะ ในกระเป๋าก็มีอีก5ขวด ถึงแล้วนะคะ ไทยสมายน่ารักมากเลยนะคะ ตอนที่เราลงเครื่องมาก็จะให้ถุงเรามาแบบนี้นะคะ ใครจะหยิบก็ได้นะคะ ก็จะฟรีนะคะ มีน้ำ มีผ้าเย็นแล้วก็มีอาหารให้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณเที่ยง51นะคะ เรือเราก็ออกบ่ายสองนะคะ ไปถึงที่นู่นประมาณบ่ายสาม
Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in.
ถึงแล้วเย้ ตอนนี้รอกระเป๋านะคะ ก็พี่เขามารอแล้วนะคะ ชุดสีฟ้าจากโรงแรมบันยันนะคะ บันยันวิลล่ารีสอร์ท เขามารอช่วยยกของนะคะ โรงแรมน่ารักจังเลยตอนคืน ตรงนู้นเป็นชายหาดจะไปกินข้าวกัน มืดหมดเลยอะ เขาปิดกันหมดเลยดูสิ
We have to go in between the covers.
Hi.
And the shallow, far from the shallow now.
Actually, only our food and
Chicken masala chicken biryani อันนี้ต้มยำนะคะ
Of course, everything. You.
กีล่าก็มาค่ะ
Good morning. Day two, wake up.
<laughs> What time is it?
9 a.m. It's time for breakfast.
ตอนนี้กำลังจะเดินไปกินอาหารเช้าที่อื่นกันนะคะ เนื่องจากว่าที่โรงแรมคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลยไม่กินดีกว่า จริงๆเขามี free breakfast ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่า คือมันมีปัญหาเรื่องคูปอง เพราะว่าตอนแรกเราได้ห้องอื่นใช่ไหม แล้วไอ้ห้องนั้นน่ะ แอร์มันไม่ทำงาน แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนห้องแล้วเขาขอคูปองคืนไป แล้วอีคูปองที่เราได้มารอบที่สองจากห้องใหม่อ่ะเขาไม่ได้ให้เอง ไม่ได้ให้เรากับมือเขาวางไว้ที่โต๊ะ ซึ่งเราไม่รู้มันอยู่ที่ไหน พอเรามาถึงที่หน้าร้านใช่ไหมเอ้ยมาถึงข้างหน้าโรงแรม เขาบอกว่าเนี่ยมันไม่มีนะ ให้เราไปเอามา ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เอามา มันก็จะไม่ได้กิน ข้าว ใช่ไหม
This is so much nicer.
เราก็เลยมาร้านใหม่ก็มากินที่นี่แทนละกัน
What do you want to say?
น่ารักจังเลยอ่ะ อยู่ใกล้โรงแรม อาหารนะ
Thank you.
อาหารมาแล้วค่ะ
Yeah, thank you.
And basil.
And balsamic, okay?
สั่งมาเหมือนประชดอะสั่งเยอะมาก เออ อ๋ออันนี้มีอีกที่หนึ่งที่เราไปทานมาเมื่อคืนนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แต่เหมือนว่าเขาปิดหรือเปล่า หรือสงสัยเปิดตอนเย็น แต่อาหารอินเดียที่ร้านนี้อร่อยมาก เราได้สร้อยข้อมือมาแล้วนะคะ แล้วก็สร้อยคอ นี่น่ารักมาก
น่ารักจังเลย
ความทางเดินผ่านโรงแรมนะคะ โรงแรมอยู่ตรงนู้น แวะซื้อกางเกงอีกค่ะ กางเกงน่ารักเนาะ ไปค่ะ ไปขึ้นเรือกันค่ะ กำลังไปลงเรือกันนะคะ ซื้อมาม่าไปฝากคุณหญิงฟิล์มด้วยนะคะ เพื่อนต้มมาม่ารออยู่บนเรือ
You got me singing. Way, oh, way, oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, oh, way, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in your life. Way, oh, way, oh, oh. You got me singing.
What's up?
Way, oh, way, oh, oh.
ซื้อมา ม่ามาให้
You look like a guy who could treat me right.
แล้วนะคะ
Way, oh, way, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in your life. Way, oh, way, oh, oh. Baby, let's take a drive, take a drive.
ตอนนี้มาอีกที่นะคะอ่าวโละซามะใช่ไหม มาดู snorkeling กันนะคะ ดำน้ำดูน้องปลาดิ เห็นปลาชัดมาก
Way, oh, way, oh, oh, oh. Way, oh, way, oh, oh. Way, oh, way, oh, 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 oh. Way, oh, way, oh. Way, oh, way, oh, oh, oh. Way, oh, way, oh. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
เดินมาเจอร้านข้าวแกงอะค่ะ น่ากินมาก แวะกินซะหน่อย สั่งไป3อย่างนะคะ โอ้ยน่ากิน มีน้ำพริกด้วย นี่น้ำพริกฟรีนะ ตอนนี้กลับมากินร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ เราไปกินมาแล้วก็ต้องพาแฟนมากินด้วย เมื่อกี้เดินไปที่ทะเลแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าน้ำมันลงไปหมดแล้วไม่สวย มาแล้วค่ะ เป็นชีสข้างในนะคะ
So good.
ตอนนี้ก็ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงแรม The Princess PP PP Princess เราก็จะมาเยี่ยมเพื่อนกันนะคะ แต่แรกเราจะจองโรงแรมนี้แหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนใจ เพราะว่าต้องเดินออกมาไกลมากเลย และอีกโรงแรมหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆท่าเรือพอดี ว่ายน้ำไม่หยุดเลยจ้า
Singing,
เมื่อกี้ไงที่เราไปหาตรงนั้นมาแล้วน้ำมันลงแล้วเนี่ยพอน้ำลงมันไม่สวยเลย ไม่เหมือนฝั่งเราน้ำมันไม่ลง
Boy, take a chance will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in your life.
Welcome to day 3.
วันนี้มากินร้านเดิมอีกแล้ว
Oh, they finish kayak.
ซื้อรองเท้าค่ะ เหมาหมดเลย ซื้อไปให้น้องสาวแฟนด้วย
You got me singing, way, oh, way, oh, oh. You look like
ตอนนี้โทรศัพท์ก็ได้พังมาแล้วนะคะ ต้องใช้ iPad ถ่ายค่ะ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ
You got me singing, way, oh, way, oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, oh, way, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh. I could be the best thing in your life. Way, oh, way, oh, oh. You got me singing, way, oh, way, oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, oh, way, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, way, oh, oh.